ปืนบอกที่สองเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปเอาข้าวพี่ ไม่รู้ว่าจะมีใครต้องการปืนถูกไหม
กูอยากได้ปืนพกนะ ตอนนี้กู lucky มากกูเปิดกล่องโง่ๆก็เจอกระสุนแล้ว
ไม่ใส่ไม่กัด
ค้าปืนพกดีๆไม่ได้นะค้าปืนพกไทยประดิษฐ์ได้นะ
สั่งอะไรมาอีกไม่รู้เป็นห่อๆน่ะ
เวลสามเนี่ย
ถุงเท้า
เหรอ
สามารถค้าปืนพกไทยประดิษฐ์เวลสามได้ โอ้เปิดได้สไนสวยสไนเวลสอง
เอา คิดว่าจะหยดนอน อยู่หน้าบ้านนู่น
มีกระสุนอยู่11นัด <laughs> จนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ ย
บอลมึงหนีกูไปไหนอีกแล้วเนี่ย
มีเรื่องนิดเรื่องหน่อยก็โอ้ยเหมือนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไหม
ไปคุยกับแม่มันก่อนพี่
อะไร
ประโยชน์
อืม
มันไม่ได้เป็นจริงอ่ะ
กูได้วิธีค้าโคตรเจ๋ง
ก็กูถูกหวยเท่านั้นเท่านี้อันนั้นอย่างนี้โอ้ย
วิธีคราฟกล่องเหล็ก
มันไม่เป็นความจริงเนาะ
โรบอติก รี
เพ้อฝัน
ไปเดี๋ยวค่อยไปหาอีก เจอกล่องกระสุนสวย
อยู่ข้างนอกแล้วเอาเว้ย อุ้ย
อืม
อุ้ยของดีนะเนี่ยอุ้ย กูรู้แหล่งฟาร์มแล้ว ตู้จดหมายเนี่ยแหล่งฟาร์มชั้นดีเลย แหล่งฟาร์มความรู้
ได้อะไรวะ
มึงเจอหนังสือแน่เลย
ใช่เจอหนังสือ ธนูกูคราฟเวลเท่าไหร่เลยวะ เวลหนึ่งไอ้เหี้ย นี่เสียงซอมบี้จากพุ่งบนเพดานนะเว้ย
ตกใจหมดนึกว่าใครเหี้ยอะไรแม่งอยู่ต่อหน้ากู
ซอมบี้มา
การพัฒนา
นี่ขึ้นข้างบนไม่ได้ อุ้ยเชี่ย
โอ้โห lucky จริงๆเจอเหล็กดำ9 อัน
โอ้แต่
แต่ว่า มันก็ทำที่ฟาร์มให้กูเลยที่เก็บที่เก็บของอ่ะ
โอ้ยเฮียนี่รุดเร็วใช่ไหม
มันได้บล็อกไม่ต้องห่วงไม่ได้เกยหรอก
กูอยากได้ท่อแป๊บอ่ะมีท่อแป๊บให้กูเปล่า
แป๊บนะ ไม่มีอะ
มีอยู่7อัน เมาดิ
ขอสักอันดิ
เอ้ยเมาเร็ว
ไม่ไปหรอกแต่เอามาให้กูหน่อย
เหี้ยยังอยู่ไปไป
แกแลกเปลี่ยนนี้เท่าเทียมเดี๋ยวกูให้น้ำผึ้ง เอาไว้มาบ้านหลังนี้เว้ย
ฮะ
มาหลังนี้
การเล่นเป็นที่เรากูให้น้ำผึ้งกูไปหาซื้ออยู่ร้านค้าได้ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้ครูติดเกียร์28แล้ว
ที่ไหนวะนั่นแหละเชิญ
โดนผีตีเอาตีเอาเลยไอ้เหี้ย
จะไปซื้อผัดกะเพราหมูกรอบไม่กิน
อืม
ดูหน้าบ้านด้วยนะพ่อไม่อยู่
พ่อไปไหน
ขายของ
เดี๋ยวแวะไปดู
อย่าให้น้องมินมาเรียกถ้ามีคนมา
ทำไมอ่ะ
มินอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวให้มันมาเรียก
เอาแล้วอาลุงเบิกฟ้านกกาโบย
อารุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินนกแจ่มใส ออกหามาอะไรแต่มึงเนื้อร้องไม่ได้จ้ะ
ใช่กูดูมึงร้องได้กูเลยเงียบ
บอล น้ำผึ้งของเธอฉันขอนะ
เอาไป วางไว้นี่นะ
กูติดเชื้อแล้วนะ Thank you
เสร็จเอาเว้ยไปแล้วน้ำผึ้งอ่ะ
อะไร เดี๋ยวไปซื้อในร้านค้าก็ได้พวกมันมีอยู่สองโหลอะ
กินไปละ
ร้านค้ายังไม่รีนะ
อุ้ยเหี้ย เอาไว้ตีช่วยกูหน่อยดิ
ใช่ไหม
อยู่หลังกูเนี่ย
แต่บ้านกูบล็อกลิงก์โง่มาก ขึ้นเป็น
ยังไม่ตายบอลยังไม่ตายแล้วโอเค
แข่งขนาดนั้นไม่ตายไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
บอลซอมบี้ทางทิศ3 นาฬิกา
กำลังเดิน ข้างในมีของว่ะ ปัญหาอย่างเดียวตอนนี้ก็ไม่มีของตีแล้ว อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
บอก
โอ้ย หลัง
เห็นแล้วมันนั่งอยู่กำลังทุบอยู่
นั่งนี้อะไรมันเดินมาแล้วเนี่ย
บีหนังไอ้
จัดการจัดการ
มันเล็งไปอยู่ อันนี้ไม่ตาย ตายแล้ว
หน้าประตู ประตูใช้อะไรบ้างวะ ใช้ไม้จ่ายอะไร ไม้สี่โอเคหาไม้
ไม่มีของตีเลย อยากได้โอ้ยน่าจะเก็บไว้
มึงก็คราฟสิ
รอ 6 โมง
โอชิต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 
ตายแล้วตายแล้ว
มันเยอะไปไหนวะเนี่ย
เยอะจังวะซอมบี้
โคตรเยอะ
นี่คือเวลาที่มีใครคนใดคนหนึ่ง
เยอะมากเลยซอมบี้อ่ะ มีท่อแป๊บไหมเว้ยอยากได้ท่อแป๊บ
ไม่มีอ่ะ
เชียร์ละ
ซอมบี้ไม่มีหรอกซอมบี้น้อยจะตาย
น้อยเฮียอะไรเต็มเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยมันเต็มบ้านไม่ เต็มเลย บอสมาเงียบเลย
อุ้ยเชี่ยไม้โอ้โห โอ้ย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 กูแตกกูแตกกูแตก
พี่โดนมากระทืบมา ไอ้ตายคนที่บอกให้กูตายตายกันกูแล้วไอ้ตาย
ปิดประตูปิดประตู หนี อยู่ตรงไม้อะหนีดิ
ติดเชื้อด้วยนะเฮีย
วิตายตายแล้วอุ้ยตายอุ้ยตาย
อีกาอีกา เฮ้ยกูแตกเออ
ว่ามันสนใจอยู่บ้านเว้ยพี่ มันเกิดอยู่ไหนวะ
กูจะแตกแล้วเว้ย
เรื่องกูแตก
มีบอกว่า
อีกาสองตัวไอ้สัตว์
การบางเนี่ยมันนั่งกวนตีนเออโอ้ยแตกไปแล้ว
เอ๊ะวะ
ไอ้เหี้ยมันผีหมาป่าด้วยไอ้เหี้ยหมาป่าตัวเอฟเลยหมาป่าตาสีเหลือง
พี่อ่อนแอพี่อ่อนแอ
อาวุธไม่ค่อยมีไอ้เหี้ย
ขนาดกูใช้แค่ มีกระยิงอยู่ได้เลย
อ๋อหมาตีซอมบี้ ไอ้ซอมบี้ตีหมาตอนนี้ไอ้หมาอยู่เฉยๆหมาก็ไม่กระดุกกระดิกให้ซอมบี้อะไรเงี้ย
นาบอกเออตีฉันเลยคิมูจิ
ตีไปเลยเหี้ยหมาตัวโคตรใหญ่ หมาตัวใหญ่กว่าซอมบี้อ่ะมึงคิดเอาเหอะ
ไอ้บอล ห้างมันเปิดกี่โมงเนี่ย
6 โมง
เปิดแล้ว
โอ้ยไม่รอดไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่รอดไม่ใช่เหรอ
กูรอดอยู่ <laughs> ยังไม่ตาย
บอลทำไมที่รับ quest มันล็อกเนี่ย
มึงส่ง quest ยังอ่ะ
กูกำลังไปส่งเลยมันล็อกประตูล็อกกูเข้าไปไม่ได้
มันล็อกประตูล็อก
ฮะ
จริงเหรอ่ะ
เข้าประตูเลยพี่เข้าประตูเข้า
โอ้แม่งโคตรเยอะเลยเฮียไอ้เปรตนี่ ไม่หรอก
อุตส่าห์
เนี่ยกูเข้าไม่ได้
โอ้กูเปิด
ถ้ามึงเปิดได้แล้วเปิด
กูไม่รู้ว่าเดี๋ยวกูเปิดได้อะ
มันบอกว่า lock key สักอย่างอะ
ตาอิสตรี
กูไม่รู้นะกูกดเปิดได้เลยอะ
Looking for something. Well, you did. Okay. I lost the bet on this one.
So I suppose you
แม่งไม่ได้กูเอาแต่คืนกูมา
ของจิปาถะเนี่ยทิ้งหมดเลย
บอลมึงจะรับเคสหรือกูรับ
มึงรับเลยก็ได้แล้วก็แชร์ quest มา
โอเคกูขอรับ
Well, what kind of lousy customer are you anyway?
เหี้ยนี่
มา
We've got a deal.
ชิบหายอยากได้ท่อแป๊บ
เดี๋ยวทิ้งไอ้นี่เอาทิ้ง
ยาแก้ปวดน่าจะช่วยได้หรือเปล่า
อ่ะขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
โอเครับมาเลเซีย อุ้ยไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวกูซื้อน้ำผึ้งก่อนมีน้ำผึ้งขายป่าวะ
โอเคมีน้ำผึ้งขาย2 ขวด <laughs>
เอ้ยเอามาแบ่งดิ
นั่นแม่งซอมบี้
อย่างเหี้ยเลยขนาดมึงยังไม่หาให้กูเลยพี่
มันคนละทิศคนละทางเลยวีน ไม่มีน้ำผึ้งแล้ว
Alrighty then, on your way.
อ้าวแล้ว ทำไม store มันล็อกวะเนี่ย
เอ้า
ใช่ไหม
โตลกเหรอ
ไม่ผมเข้าเลยละ
อยู่นี่แหละ
ไหนแล้วนี่อ่ะ กู
รู้สึกบางบิวอ่ะ
อยู่หน้า quest เดี๋ยวตอนเนี้ย
เดี๋ยว มา
กูนึงกูออกไม่ได้แป๊บนึง
เอ้ยพี่ผมลงทิ้งบิวไปแล้วมันคาบิวได้อีกไหม
ดูอะไรวะ
อ๋อใช้หิน ในบิวไอ้กันบ้านแตก
ครับได้ใช้หินห้า
มันก็เก็บกลับมาได้ไหมเหรอ
กูทิ้งไหนไม่รู้อ่ะพี่
ช่างมัน
เชี่ยเวรกรรม
บอล มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้านแป๊บนึงนะ ชิบหายแล้วอาวุธก็ไม่มี
บ้านกูน่ารัก
ลองตายคาบ้านนะมึง
บอกบ้านนะ
แต่ทั้งหมดกูน่าจะตายก่อนมึงเพราะแม่งสโตร์แม่งไม่ เอาเฮียอะไรมาให้กูเล
ไอ้บิวมันทำอะไรได้อะพี่
ย
บิวไอ้บล็อกบ้านอ่ะนะ
เออ
เอาไว้กันบ้านแตกแค่นั้นแหละ
บอล เสร็จยัง
กันไม่คนอื่นตีบ้านเหรอ
เออกันที่ไม่ใช่เพื่อนตีบ้าน มึงรับแล้วเหรอมาแล้ว
มา มาโอเค เฮ้ยหาของโอเค
กินยาแก้ปวดแป๊บนึง ของยังไม่มีด้วย
เดี๋ยวบอลตั้งแต่ซอมบี้เยอะ
ถอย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 
หน้าเหลืองแล้วเราจัดการ
จากการนี้แล้วอาวุธก็ไม่มี
กูเจอคนกูตายเลยใช่ไหมเนี่ย
หนีเลยหนีเลยหาของแล้วก็หนี
กูทิ้งไว้เนี่ยนะ
<laughs> กูทิ้งเลย
แรงหมดแรงหมดแรงหมดไป โอ้โหโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะไปทางมึงหนึ่งตัว
จัดการให้หน่อยบอล จัดการหน่อยกูไปไม่ได้กูเหลือเลือดสี่
อุ้ยกูเหลือ25อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งไปไหนแม่ทางออกไม่มี
วิ่งออกไปพังประตูเลย วิ่งมาวิ่งมา
ปิดประตูปิดเลย
เฮียเกือบเตะ
มีบล็อกว่ะ
หลังหลังมึงหลังมึงหลังมึง หลังมึง
ไปแล้ว ตายไปตายหลังมึงก็มีบอล
โอ้เฮียโคตรเยอะ
ไปแล้ว
เออกูแตก
ไปไป
ไหนใครปากดีอะว่ามันเก่งนะใครปากดีบอกเลย
เออแม่งเอ้ย แตกกันได้
Quest ไม่สำเร็จ
ลุย
แม่งไม่มีของตีเลย
แต่ pickaxe โง่โง่
เอื้อแตก
มึงพากันตายก่อนนี่ โอเคได้สุดครับครับพวกพี่ๆครับพี่อะไรยังอยู่กันอยู่ครับ
มาไอ้สัตว์
ตายกันเป็นว่าเล่นเลยจริงๆแม่
Max Stamina บูทขึ้นแค่12 วิโอ้โห อาหารเชี่ยอะไรเนี่ย เพิ่ม stamina 12 วิคุณขอบคุณมึงไหมเนี่ย ก็ดี ไปต่อ quest นี่คือ quest หาสมบัติหรือหาของนั่นเองโอเค เจอขวานเลเวล2มาดีเอล โอ้แว่นตาด้วย เจอเฮียอะไรวิ่งมาข้างกูเนี่ยโอ้เยอะว่ะ แต่พิซซ่าเวียน
เจ๊กูของเสร็จแล้วของเสร็จแล้วของเสร็จแล้วไปแล้วกู
นั่นไปทาง ยังพี่อยู่เคสด้วยกันเหรอพี่ตอนเนี้ย
ไม่อย่าคุยกันทำอยู่
ไม่ได้รับ quest เลย
อุ้ย
ไอ้มันเป็นคู่ของอยู่มั้ง
กูของอยู่ ท่อแป๊บหายากจังวะเขาต้องการไอ้สัส
สัตว์เลย ไอ้เหี้ย กองฟ้อง โอเคต่อไปก็หา สมบัติ ไหน เอ้าเก็บหม้อได้ด้วยว่ะ โอเคกูเป็นสายทับหาละ20กว่ามันเยอะ อยากรู้แค่ว่าของฟ้องอยู่เสียวะ อ๋อ ไอ้ห้องลับนี่หว่าไอ้สัตว์ มึงซ่อนจากจมูกกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย กระสุนลูกซองอะไร กูมาเจอห้องลับ อุ้ย ถุงมือลูกตะกั่ว ด้วย กระสุน7 นัดกูก็เอาตอนเนี้ย กูสุดๆแต่งตัวเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องเปิดดู
ของเว้ยเหรอวะเนี่ย เอาไปของมึงใช่ไหมเนี่ย จะมาเอาไหมนี่
อะไร
ของมึงเนี่ยของที่มึงตายล่าสุดเนี่ย
เก็บ เก็บไปเลยก็ได้
หนักกูอีก
เอาแล้ว quest กูหายไปไหนไม่ได้กล่องกูอะ
หายสิเพราะว่า ตายตายก็รี
ไม่กูเพิ่งรับ quest ใหม่
อันนี้ไม่รู้นะ
เวลาถึงที่ทำ quest มันหายใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละพี่ต้องรับ
ทำไม
quest ใหม่ โอ้ค่าตอบแทน
คือมันหมดเวลาทำ quest แล้วเสีย
ไม่มันถือกับมัน bug หรืออะไรอย่างเนี่ย พี่ของแต่งเกราะกับกระสุน7.62 60นัดเอาอะไร
ก็ได้7.2อ่ะ
โอ้กระสุนแล้วกัน เอาพี่ก้อนไปไหนแล้วพี่ทำไมเงียบๆวะ
กำลังฟาร์มของอยู่เจอแล้วไอ้เหี้ยท่อแป๊บกู โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เข้ามาในร้านค้าก็มีขายไม่ใช่เหรอพี่อันละ36 บาทนะ
ราคาแต่ละร้านไม่
ซื้อได้ตั้ง19 อันนะ
เหมือนกันมั้ง
ราคาแต่ราคาไม่เหมือนกัน
วันละค่าแต่ละร้านเหมือนกันละ
แต่สุ่มของไม่มาไม่เหมือนกัน
15อันก็
แม่งอยู่ๆแม่งกล่องก็หายไอ้เหี้ย
หนังสัตว์ซื้อมาคงไม่ใช้แล้วดูทรง เดี๋ยวซื้อเทปกับซื้อแป๊บไว้นะพี่ไม่ใช้
อืม
มีแป๊บอยู่19แล้วก็กาวนี่เลยเทปอีก30อันน่ะได้15อัน
ทำ quest ดีกว่าเอาไปทำ quest ด้วยกันไหม
เอาดิ เฟซกูยังบอกบักอยู่ ใช่ไหม
อยากไปล่าร้าน quest กัน
Keep your distance.
เคลียร์ซอมบี้แล้วกันง่ายดี
Good luck.
ลองมือชี้ขึ้นข้างบนไง
มีแต่ของมัด อันนี้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เอาเว้ยใช้ quest กัน
นะ กดเลย
กู เราไปหาของข้างในก่อนไหมแล้วค่อยมารับ quest เพราะว่าจะได้ของสองรอบ
โอเคได้
ไม่ได้ตีสองรอบเหมือนกัน
เราต้องฆ่าผี แล้วว่าด่านเนี้ยของมันอยู่ข้างใต้
ของข้างบนก็มี
วันจัดการผีหน่อยผีแม่งเยอะเลย
บัง
เจอห้องของ เฮ้ยเจอห้องของ
มันดีตรงนี้แหละตรงตันนี่แหละ ของอย่างนี้ ชุบโอ้ยเยี่ยม ธนู
กระสุนลูกซองกระสุนลูกซองไม่มีเลย
เวนเดย์
ชุดพยาบาลพวกกากที่อะไรก็ของกาก โซ่รถด้วยใช่ตอนนี้
แต่งแบบ ชุบชุบ
ใส่ Yes, my heart is
ไปดูของข้างบนไหม
ไปรับเงิน
ไปดูของข้างบนหรือเรา quest เลย
ฮะ
เรา quest เลยดีกว่า
กูรับไม่ได้
มาละ
ของแต่งลูกซองกับสกิลเดอะฮันเตอร์ อะไรอะ
เย้เค พี่ได้จักรยานแล้วเออ
ยังไม่ได้เลย
หลักข้างๆมึงอะ
กูลงทุนคอยให้ เคลียร์เคสก่อน
เนี่ย
หมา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 
ปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวนับ1 2 3นะ1
หนึ่ง
2 3โอ้เหี้ย
หนึ่งสอง
ไป
เกือบแตก
สามเลย ผมพยายามเลี่ยงพวก quest ขุดตอนนี้
ไปเอาของต่อเหี้ยเป็นไงล่ะสูตรกลัวเว้ย ของ Infinity เลยนะทำได้
โอ้โหเรื่องคืออะ
มันไม่ทำนี่พี่มันจะรีก็ต่อเมื่อเรารับ quest หลังนั้นพี่
ใช่
พวกผมเรื่องนี้ผมเคยพิสูจน์แล้วพวกผมไปสะเดาะตู้เซฟตู้เดิมแล้วแม่งมันไม่สะเดาะ
ไปเคลียร์ข้างบนต่อ
ซอมบี้อยู่ข้างนอกมีไหมเนี่ย
ไม่ปืนหน่อย
ไม่มีเอ๊ะ
มันอยู่บนเพดานนะเว้ย
บนเพดานเหรอ
บนบ้านนะ
เสร็จแล้วบนห้อง
เออว่ะเสร็จเลยนี่ว่ะ
มีปืนแล้วเหรอบอล
นี่ปืนพกมาแล้ว ไก่เต็มเลยเนี่ยไม่คิดจะฆ่ามันหน่อยเหรอ
ไม่ต้องปูพื้นก็ได้พี่ทำไปเถอะพี่
ไม่ต้องพูดกันเลย
Do you need?
ความขี้เกียจนี่มันอะไรกัน
เออผมทำบ้านให้จริงอ่ะ สัญญาเลยพี่ถ้ากูไม่ทำบ้านกูเป็นตุ๊ดเลย
ไอ้ยะ เออเอาไว้จำคำมันไว้เว้ย
เออมึงมาสร้างที่เก็บของให้กูก่อนไม่ของเต็มตัวแล้วไอ้สัส
ไม่เป็นไรพี่ยอมเป็นตุ๊ดสักวันไม่เป็นไรหรอก
ไอ้เหี้ย มันข้ามละ แป๊บนึงนะ เอาสัก10 บล็อก
มันอยู่บนบ้านผมไอ้เหี้ยเนี่ย เหล็กทำดุ้นเลยกู วันนี้อยู่วะ โอเค แปด
เวรกรรมไม้หมด
บอล
ตัดไม้แป๊บ
โอเคเต็นท์กูนอน
พยายามหาเลยรู้จัก8,000มอเตอร์ไซค์เหล็ก คุ้มไหมวะพี่ก่อน
คุ้มอยู่ 8,000 เอง
มอไซค์เล็ก8,000ว่าคุ้มกว่าเดี๋ยวเก็บตังค์กัน ได้ตังค์ละ5,000เก็บแป๊บเดียว รีบขึ้นมอไซค์ด่วนๆเลยขี้เกียจขี่รถไกล กว่ากูจะปั่นจักรยานถึง เออพี่ก้อนเออพี่ลองกดดูตู้เซฟฝั่งพี่นะมันมีอะไรเออรถขายไหม รถใหญ่อะ รถใหญ่หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้แล้วเราเก็บตังค์ช่วยกัน
กดเข้าไปข้างในแล้วก็กดตู้เซฟอ่ะนะ
ฮะ
อะไรเข้าไปข้างในแล้วกดตู้เซฟเหรอ
กดรูปร้านค้าอะ
อ่า
แล้วกดตรงตู้เซฟอะ กดซื้อของแล้วกดตู้เซฟอะมันจะมีของดีๆมันจะมีของดีชิบหายขายอะ
อ๋อ
พี่ว่าพี่มีตังค์เท่าไหร่พี่
600
1,300
3,000
ฮะ
1,300
3,000
ออกเงินกันซื้อไอ้มอไซค์เล็กไหม
เอาดิ
เดี๋ยวหาเก็บของขายกัน
ไม่มีอ่ะมีแต่ของ
ไม่รู้ของไม่ได้แจกอะไรบ้างนะแค่นี้แค่นี้ก็ของ
เฉพาะตัว
เนอะ
Alrighty then, on your way.
มีมันขายอินฟราเรดอ่ะ
ใส่แค่13,000เอง
ยัมมี่ หาที่ซ่อนแล้วกู
<laughs> สอนนะ เอ้ยบอกพี่ก้อน
บอกพี่อะไรล่ะมันวิ่งเร็วขนาดนั้น
สอนยังไงวะ ผมไปหาฟาร์มผีแหละ กระสุนพกตั้ง96นัดไหว
4 ทุ่มแล้วเว้ย
ไม่มีปืนที่ใช้กระสุน.62เลยไหม
เอาจะตก
ที่บ้านกูสร้างไว้ไหนวะ
เพราะมันจะเด้งออกมาไหมเนี่ยร้านเนี่ย
เด้งดิ
เด้งดีครับ